นี่คือ Reebok Floatride Energy สี่ นะครับ ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากทาง Reebok นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งโมเดลใหม่นะครับ ที่ออกมาเพื่อนักวิ่งทั่วๆไปนะครับ หรือว่านักวิ่งที่มีประสบการณ์แล้ว แต่ว่าอยากได้รองเท้าวิ่งที่ใส่ซ้อมสบายๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีอะไรที่หวือหวานะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจ สาม อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ upper นะครับ ที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะครับ แล้วก็เขาเคลมว่าการระบายอากาศน่าจะทำได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของรูปทรงต่างๆ ดูมีความปราดเปรียว เรื่องของลิ้นรองเท้านะฮะ เป็นแบบบางๆ สบายๆนะครับ แล้วก็ดูมีความทันสมัยนะครับ เป็นแบบยุคใหม่นะครับ อันนี้ผมว่าทำได้ดีนะฮะ เชือกรองเท้านะครับ เป็นแบบบางแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ อันนี้ผมชอบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการผูกเชือกรองเท้าเนี่ยก็ยังจำเป็นจะต้องผูกสองชั้นอยู่ดีนะครับ จากการลองมาแล้วนะครับ หนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือเรื่องของโฟมที่มากับรองเท้านะครับ เพราะว่าโฟมตัวนี้มีชื่อว่า Floatride Energy นะครับ น่าจะเป็นโฟมที่จะใช้ในรองเท้ารุ่นใหม่ๆ ที่จะออกมาจากทางค่าย Reebok ด้วยเช่นกันนะฮะ รายละเอียดต่างๆ รอบๆรองเท้าถือว่าทำได้สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นรองเท้าด้านหน้าที่มีการปัก Reebok แล้วก็ Floatride นะครับ บริเวณส้นเท้านะครับที่มีแถบสะท้อนแสง แล้วก็ตัวปัก Reebok อย่างนี้ ผมว่าดูคลาสสิกสวยงามดีนะครับ เรื่องของ outsole นะครับที่เป็น carbon rubber outsole นะครับที่จะช่วยเพิ่มความทนทาน แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ เรื่องของ pattern แล้วก็ traction เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมชอบมากนะครับ แล้วก็สามารถยึดเกาะกับถนนได้ดีนะครับ น้ำหนักของรองเท้าคู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัม ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปสำหรับรองเท้าสายฝึกซ้อม ส่วนเรื่องของ sizing นะครับ คู่นี้ผมใส่ไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ ซึ่งผมจริงๆแล้วปกติทั่วไปผมจะใส่อยู่ที่ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับ อย่างไรก็ตามผมยังคงคิดว่า สิบจุดห้า ยู เอส หรือว่าตรงไซส์น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมี volume หรือว่าพื้นที่ในรองเท้าค่อนข้างเยอะนั่นเอง คราวนี้มาถึงสิ่งที่ผมชอบแล้วก็จุดที่ต้องสังเกตนะครับสำหรับคนที่สนใจรองเท้าคู่นี้มาดูกันว่าผมชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรกับรองเท้าคู่นี้ครับ สิ่งที่ผมชอบกับรองเท้าคู่นี้นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบนะครับ ต้องบอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่มีความสวยงาม รูปทรงเนี่ยมันสามารถใส่ได้กับทุกๆวันน่ะหมายถึงว่าใส่เที่ยวใส่เข้ายิมฟิตเนสหรือว่าวิ่งทั่วๆไปผมว่าอันนี้โอเคมากเลยนะในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Kinvara Pegasus หรือว่า Brooks Launch เองเนี่ยเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมว่าน่าจะสวยที่สุดในกลุ่มของรองเท้าที่ผมพูดมาเมื่อกี้ และสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือปกติแล้วเวลาแบรนด์เนี่ยส่งข้อมูลมาให้ผมเพื่อใช้ในการรีวิวเนี่ยส่วนมากเขามักจะไม่บอกว่ารองเท้าแต่ละรุ่นของเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับอะไรได้บ้าง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดเรื่องของการแข่งขันอะไรต่างๆ แต่ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยระบุมาชัดเจนเลยว่าคู่แข่งของเขาคือ รองเท้าสายอย่าง Nike Pegasus นะครับ Brooks Kinvara เป็นแนวแบบแน่นไหลนะครับ ไม่ได้นุ่มนิ่มมาก คู่นี้จัดอยู่ในเกณฑ์ของรองเท้าพวกนั้นหมด ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่รีวิวอย่างผม แล้วก็เพื่อนๆที่ดูรีวิวนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเดาว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันมีความรู้สึกคล้ายกับรองเท้ารุ่นไหน หรือว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้ Reebok เขาบอกมาเองเลยว่าสามารถเทียบได้กับรุ่นเหล่านั้นทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของราคานะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งใส่ซ้อมที่ราคาไม่ได้แรงเกินไปนะครับ เมื่อเทียบกับคู่อื่นในตลาด ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าจากค่ายไทยหรือว่าค่ายต่างประเทศนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่าคู่นี้จะสามารถทดแทนได้ไหมกับรองเท้าเหล่านั้น เรื่องของวัสดุต่างๆ การออกแบบถือว่าทำทำได้ดีสำหรับผมนะในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรื่องของงานถือว่าเนี้ยบประณีตเลยนะฮะ เรื่องของ outsole ที่ตรงนี้ผมชอบนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเกาะได้ดีให้ความรู้สึกตอบสนองให้ความรู้สึกของพื้นถนนได้ค่อนข้างดีนะครับ ความรู้สึกของการใช้งานรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือแน่นและไหลไปข้างหน้านะครับ เรื่องของความนุ่มถามว่านุ่มนิ่มไหมอาจจะไม่นุ่มนิ่มนะครับ เป็นแบบนุ่มแน่นนะครับ ก็ถือว่าสามารถใช้งานวิ่งทั่วๆไปได้ดีนะครับ แต่สำหรับนักวิ่งหน้าใหม่ที่กำลังมองหารองเท้าที่ต้องการความนุ่มความสบายที่ได้จากโฟมเนี่ยผมว่าคู่นี้อาจจะแน่นเกินไปหน่อยนะครับ ให้ความรู้สึกธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็ไปด้วยใจกับขาของตัวเองนะครับ ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรช่วยมาก และนั่นก็คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่ต้องสังเกตนะครับสำหรับคนที่สนใจรองเท้า Reebok Floatride Energy สี่ คู่นี้ครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของ sizing นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องระวังให้ดี เพราะว่าคู่นี้เนี่ยผมใส่ไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ ซึ่งปกติแล้วผมใส่ไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส ผมคิดว่าใส่ตรงไซส์น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ในรองเท้ามาก ใครหน้าเท้ากว้างไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะผมคิดว่าใส่ได้สบายๆ ถามว่าดันอุ้งไหม ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าไม่ได้ดันอะไรนะครับ ผมเท้าล้มนิดๆนะครับ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีการดันอุ้งแต่อย่างไร แต่ถ้าเกิดใครที่มีอาการเท้าล้มเท้าแบนอยู่แล้วมาใส่รองเท้าคู่นี้ อาจจะไม่ค่อยชอบก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าสายแบบ neutral ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ข้อต่อไปนะครับก็คือในราคานี้ผมคิดว่ามีคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆบางคนมาคอมเมนต์มาว่าได้มาในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากทาง Super Sport นะครับ อันนี้ก็ตามกันดีๆแล้วกัน เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะลดอีกเมื่อไหร่นะฮะ ถ้าเกิดราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แล้วก็มันไม่ได้แพงจนเกินไป ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้า Floatride Energy สี่ นะครับ ก็คือเรื่องของ Character ของ feeling ที่ได้จากการวิ่ง ผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้อาจจะมินิมอลไปนิดนึง มินิมอลในที่นี้หมายความว่ามันอาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของความดีดเด้ง หรือว่าเทคโนโลยีที่แบบจัดเต็มนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งแบบ มีเทคโนโลยีที่เพียงพอสำหรับการวิ่งแล้ว เอางี้ดีกว่า ฉะนั้นเรื่องของ character อะไรมันไม่ได้โดดเด่นนะครับ แต่เมื่อเทียบกับราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ผมคิดว่า ผมก็ผมก็รับได้นะกับกับสิ่งที่ได้มาของรองเท้าคู่นี้นะครับ แน่นอนไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวา แต่มันสามารถใช้งานได้เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แค่นั้นเองครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตนะครับก็คือเรื่องของ fitting ของรองเท้านะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมีพื้นที่หรือว่า volume ในรองเท้าค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะซื้อไปเพื่อใช้ในการวิ่งเร็วมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้อม interval หรือว่าวิ่ง tempo ระยะยาวๆใน pace ที่เร็วๆเนี่ย อันนี้ผมต้องบอกเลยว่า ลองไซส์ให้ดีๆ เพราะว่าด้วยความที่พื้นที่มันค่อนข้างเยอะเนี่ย บางทีถ้าเกิดรองเท้าไม่กระชับนะครับ อาจจะทำให้เกิด การเคลื่อนของเท้า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เพื่อนๆรัดเชือกแล้วก็ถุงเท้าที่เพื่อนๆใส่ขณะวิ่งด้วยนะครับ และนี่ก็คือรีวิวของเจ้า Reebok Floatride Energy สี่ นะครับ รองเท้าวิ่งราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ที่มีเทคโนโลยีเพียงพอแล้วสำหรับการวิ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเมื่อเทียบกับค่ายอื่นๆในตลาด แต่ด้วยความสวยงามของมัน อันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆตัวนี้ ผมคิดว่าเป็นรองเท้าที่สวยมากเลยนะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าได้ส่วนลดอีกถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ หรือว่าใครมีความคิดเห็นที่เหมือนกันหรือแตกต่างยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ลงมาข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ กดไลค์ กด sub นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้นะครับ เราเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้ากับผมเต้ยโทรัน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ